ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับเซนอีกแล้วนะคะ วันนี้คือเซนอยากบอกก่อนว่าไม่มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ คือเซนอะใช้เองจริงๆ เราใช้มาหลายเดือนแล้ว แล้วอยากมารีวิวให้ทุกคนฟังเนอะว่าแบบว่าเฮ้ยเราควรซื้อไหมมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน แล้ววันนี้ที่เซนจะมารีวิวนั่นก็คือจะได้ เป็น Foreo นะคะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นรุ่น Foreo Play Plus นะคะทุกคน ซึ่งมันจะมาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบใสๆใสอย่างนี้เลยเนอะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นรุ่นตัวเล็กนะคะทุกคน วันนี้เซนะก็จะมารีวิวตัวนี้ให้ฟังเนอะว่าแบบจากที่เราใช้จริงและใช้มาหลายเดือนแล้วเนี้ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเครื่องตัวเนี้ยนะคะ มันจะมีแบบว่าเป็นหัวสองแปรงเนอะทุก ตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบแปรงเล็กๆ แล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นแปรงหัวใหญ่ๆนะคะ อันเนี้ยเขาก็แบบว่ามันช่วยทำให้เราอะสามารถกำจัดความมันบนใบหน้าเวลาเราถูได้ค่ะทุกคน อันเนี้ยมันจะสามารถปรับได้แค่ระดับเดียวนะคะ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นแค่ปุ่มเปิด แล้วก็ปุ่มปิดได้อย่างเดียว ก็คือเป็นระดับเดียวเลยเนอะที่เซนะใช้นะคะ ก็คือเซนะจะใช้ล้างหน้าเลย ก็คือจะทำแบบเทโฟมลงไปบนเครื่องตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ถูกับหน้าเลย ซึ่งเซนชอบมากๆทุกคน เซนก็จะมาบอกข้อดีให้ฟังแล้วกันเนอะ ข้อดีหลังจากที่เซนใช้ไปแล้วนะคะ คือเซนน่าคิดว่ามันสะอาดขึ้นจริงๆทุกคน มันสะอาดกว่าแบบมือเราถูอ่ะ คือมันแบบว่าเห็นได้ชัดเลย คือก่อนหน้านี้เซน่าอาจจะมีสิวบ้างใช่ไหมคะ แต่ว่าเหมือนพอใช้เจ้าเครื่องเนี้ยแล้วอะเหมือนมันสะอาดจนสิวเราอะไม่ค่อยขึ้นแล้ว คืออาจจะมีบ้างเป็นรอบเดือนอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นตามฮอร์โมน แต่ว่าปกติก็คือแบบรู้สึกได้ว่าหน้าเราแบบดูดีขึ้นนะทุกคน มันแบบว่าเฮ้ยสิวแบบเม็ดเล็กๆก็แบบว่าไม่ค่อยขึ้นแล้วนะคะ ก็คือเซนคิดว่าอันเนี้ยมันสามารถทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกจริงๆค่ะทุกคน คือมัน work มากๆ แล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวเลย ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ ก็คือไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบเฮ้ยเราผิวแพ้ง่ายมากๆ มันใช้แล้วจะแบบว่าน่าจะพังหรือเปล่า เป็นสิวหรือเปล่านะคะ คือเซนใช้แล้วคือเซนชอบมากค่ะทุกคน ข้อดีอีกนะคะที่เซนน่าใช้แล้วเนอะ คือแบบว่าพอเราล้างหน้าเสร็จอะทุกคน คือหน้าเรานิ่มขึ้นจริงๆอะทุกคน คือแบบเซนอธิบายไม่ถูก คือเหมือนจับแล้วหน้าเราจะลื่นๆนิ่มๆ คือเซนอะชอบเวลาสัมผัสคือหลังแบบว่าเราล้างหน้าเสร็จมากนะคะ คือเซนอะสัมผัสได้เลยว่ามันล้างสะอาด เพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้าเราดี แล้วก็แบบว่าหน้าเราก็นิ่มขึ้นนะคะ อันนี้คือเซนใช้แล้วก็เห็นผลจริงๆเนาะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างนะคะ เห็นว่ามันพกพาสะดวกอะทุกคน เวลาเราไปเที่ยวไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบมันเป็นเครื่องเล็กๆ ก็คือพกพาได้แบบว่าดีงามมากๆนะคะ เพราะว่าจริงๆอะ Foreo มันจะมีหลายรุ่นใช่ไหมคะ ก็แบบเครื่องใหญ่กว่านี้ก็มี แต่ว่าเซนอะมีเครื่องตัวเล็กก็คือแบบพกพาง่าย เก็บสะดวกจริงๆ แบบว่าน้ำหนักก็เบานะทุกคน เบา มากๆจริงๆแบบไม่หนักเลยค่ะ อันนี้หน้าเซนก็ไปล้างน้ำเปล่ามาแล้วเนอะเดี๋ยวเซนน่าจะทดลองใช้เครื่องนี้ให้ดูเลยนะคะ ซึ่งเซนน่าเทโฟมไปแล้วเนอะอันนี้ก็เป็นจุดขาวๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็เปิดเครื่องตรงกลางค่ะนี้ทุกคนกดเข้าไปมันก็จะแบบเป็นเสียงสั่นๆเนอะแล้วเราก็ไปถูกับหน้าได้เลย ฟินเวอร์แบบเหมือนนวดหน้าไปในตัวนะคะ คือเหมือนปกติอะโฟมอะที่เซนใช้อะมันจะไม่มีฟองนะ แต่พอใช้เครื่องเนี้ยมันก็แบบว่า เฮ้ยเหมือนทำให้เกิดฟองตีฟองไปในตัวด้วยนะคะ ถูจนสะอาดแล้วแล้วเดี๋ยวเซนขอไปล้างหน้าก่อนนะคะทุกคน มาส่วนข้อที่จะต้องแบบพิจารณาก่อนซื้อบ้างละกันเนอะคือเซนนะคิดว่าตัวเนี้ยขนาดเป็นตัวเล็กนะ ราคาก็ค่อนข้างสูงเนอะก็คือ สองพันห้าร้อย บาทแล้วอะทุกคน ซึ่งใครอะที่แบบสะดวกใช้มือล้างอยู่แล้วอะก็อาจจะแบบโอเคอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมีเครื่องนี้ก็ได้เนอะแต่ว่าสำหรับเซนะคือถ้าใครอะแบบเฮ้ยซื้อได้ซื้อไหวและอยากมีนะคะ ก็คือสรุปเลยละกันก็คือเซนคิดว่าโอเคเลยค่ะทุกคนก็คือแบบว่าใช้งานดีแบบว่าเห็นผลลัพธ์แน่นอน แต่ว่าเนี้ยก็คืออาจจะขึ้นอยู่แต่กับละบุคคลละกันเนอะว่าแบบเฮ้ยจะชอบไหมหรือว่าจะยังไงไหมนะคะ แต่สำหรับเซนอะก็คือแบบว่าคุ้มค่าที่จะมีนะคะทุกคนเพราะว่าอันเนี้ยมันคือเป็นมีสองหัวแปรงเนอะเป็นซิลิโคนนะคะ ก็คือช่วยผลัดเซลล์ผิว ขจัดน้ำมันส่วนเกินบนใบหน้านะคะ แบบว่าทำให้อ่อนโยนนะทุกคนคือมันแบบไม่ทำร้ายผิวนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึก แล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกหรือว่าแบบเครื่องสำอางที่เราแต่งหน้าทุกวันนะทุกคนมันแบบว่าก็คือทำให้แบบว่าสะอาดแน่นอนนะคะ ขจัดสิ่งที่แบบว่าที่มันตกค้างอยู่อะไรแบบนี้เนอะแล้วก็เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ คือเซนก็มาแนะนำเลยเนอะแบบว่าเฮ้ยมันดีแล้วมันก็แบบว่าควรมีจริง ๆนะคะ ถ้าใครแบบว่าซื้อไหวอะไรอย่างนี้เนอะแล้วก็หาซื้อได้ที่ Sephora หรือว่าแบบว่าเพจต่างๆนะคะ ทุกคนก็ไปหาซื้อได้เลยเนอะก็คือมันอาจจะแบบว่ามีหลายรุ่นนะคะ ทุกคนนะเครื่องใหญ่เครื่องเล็กอะไรเงี้ยก็แบบว่าไปดูรีวิวอื่นๆละกันเนอะตามความเหมาะสมของทุกคนนะคะว่าแบบมีเครื่องเล็กเครื่องใหญ่หรือว่าเครื่องไหนดีนะคะ ทุกคนยังไงวันนี้เซนก็มารีวิวให้ฟังประมาณนี้ละกันเนอะถ้าเพื่อนๆชอบเซนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เซนด้วยนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย